ต่อไปเป็น quarter ที่ 2 ของชุด U12 นะครับ ก็คือมีการวางตัวไว้แล้วนะครับ เอาแท็บเล็ตเข้ามานะครับ ที่ mark ตัวไว้ว่าใครจะได้ลงบ้าง
ก็วินบินได้ โอ้เนี่ยมั่นใจนะเนี่ยอุตส่าห์มั่นใจนะว่ายังไงเดี๋ยวไอ้แม่อ่านนะเดี๋ยวไอ้แม่ต้องเอามา
นะครับเป็นการมาอุ่นเครื่องเพิ่มประสบการณ์ของน้องๆวันทามารีอานะครับ
ได้ล่ะ
นี่ครับส่วน SG Academy ครับวอร์มบอลเหมือนเดิมครับ เอาละครับ quarter นี้ส่ง จัสตินลงไปนะครับ กับ เจ้ากันนะครับเบอร์ 2 เจ้าเบสนะครับ ที่ลงไปใหม่นะครับ แล้วก็ไททัน โหเป็นชุดใหม่หมดเลยนะครับ all new ด้วยนะครับ ก็เป็นการพักกันนิดนึงนะครับสำหรับชุด U12 นะครับ เมื่อกี้ลงไปนะครับ เป็น quarter แรก ตอนนี้จะเป็น quarter ที่ 2 นะครับ เอาละครับ เรียบร้อยนะครับ วันทามารีอาจะอยู่ฝั่งซ้ายมือนะครับ ส่วน SG Academy จะอยู่ฝั่งขวานะครับ ซึ่งเซตตัวแล้วลงไปวอร์มบอลแล้วนะครับ เบอร์ 3 นี้ยังอยู่นะครับ จัสตินไมเคิลเบิร์นนะครับ เบอร์ 74 นะครับ ไททันเบอร์ 23 นะครับ ออนิวเบอร์ 14 เจ้ากันเบอร์ 2 นะครับ และโมเดลเบอร์ 8 ส่วนเจ้าเบสเบอร์ 7 นะครับ เจ้ากล้องยังเบอร์ 1 เหมือนเดิมนะครับ ผู้รักษาประตู อ๋อ เพิ่งเห็นสนามนี้นะครับ สนามนี้มี ด้านบนด้วยนะครับ มีผู้ชมด้านบนอัฒจันทร์ด้วยนะครับ ข้างหลังเป็นราชบุรีมิตรผลนะครับ สเตเดียมนะครับ ราชบุรีมิตรผลสเตเดียม นี่ครับคือสนามหญ้าเทียมที่อยู่ด้านหลังนะครับ เดี๋ยวจบจากตรงนี้เดี๋ยวเราจะไปชม แมตช์ อุ่นเครื่อง pre-season ของราชบุรีมิตรผลกับประจวบนะครับ
ครั้งแรกนี่โดน
เอาละครับกรรมการเป่าเซตเกมแล้วนะครับ เกมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้ว
แล้วก็มาอีกครั้งหนึ่ง นี่แหละเมื่อไม่นานนี่เองหลาย2-3 เดือนที่แล้วนี่
<laughs> แต่จัสตินยังยิงอยู่ครับ
โดนไม้ไป3 ที แต่ถ้าอยู่บ้านนะถ้าพ่อถ้าแบบว่า
ครับ
อย่างเนี้ย
ผู้เล่น SG Academy ส่งบอลมาตรงกลางนะครับ
ดูเนี้ย
มาเริ่มเขี่ยกลางเป็น SG Academy จะเป็นฝ่ายเขี่ยบอลขึ้นไป
ถ้าพูดคนลมแต่เราพูดอะ
SG Academy ครับส่งไปที่เบอร์19 19ขึ้นไปทางขวาแล้วขึ้นหลังไปเลยนะครับ14ได้บอล
เดินมาเขาจะมามอง
กลับมาตรงกลางครับ19ให้19เป็นกองกลางนะครับ ห้องเครื่องของ SG Academy
เราหรือว่าที่เราให้
และส่งคืนหลังมาที่เซนเตอร์เลยนะครับเบอร์14ส่งไปเบอร์19เข้ากลางมานะครับ และจัสตินดักบอลได้จัสตินออกบอลไปที่เจ้ากันนะครับเจ้ากันออกบอลให้โอนิวโดนสกัดครับฟาว
ตีเลย ลงมาโดน2 ครั้ง
นะครับเป็นฟรีคิกระยะอันตรายเหมือนกันนะครับ
นะเด็กส่วนมากชอบกลัวพ่อนะ โอ้โหแม่นี่เหมือน
เอาละครับ โมเดลจะรับหน้าที่นะครับ ก็น่าจะยิงเลยเหมือนกันนะครับ โมเดลง้างและยิงเลยโอ้โหบอลข้ามคานไปนะครับ
แต่มันก็กลัวพ่อ ใช่แม่
ผู้รักษาประตูออกบอล อ๋อครับเป็นบอลโดนมือนะครับเป็นลูกเตะมุมนะครับผู้รักษาประตูปล่อยเตะมุมไปเลยครับ ให้จัสตินนะครับวันทามารีอา จะเตะมุมขึ้นไปนะครับเอาปล่อยให้ไททันนะครับ ไททัน ยกบอลขึ้นไปตรงกลางผู้รักษาประตูเซฟไว้ไม่ดีนะครับหลุดมือมาแต่บอลออกมาที่เบอร์19ได้นะครับและหลุดเดียวแล้วสองคนของ SG ไหลไปแล้วครับหลุดเดียวและยังไม่ผ่านนะครับเจ้ากล้องเซฟไว้ได้ เบอร์39นะครับ ของ SG Academy เจ้ากล้องบอมบอลออกมายาวๆบอลมาถึงผู้รักษาประตูเลยครับ SG Academy เก็บบอลไว้ได้โดยผู้รักษาประตูบอมบอลกลับไปเหมือนเดิมมาที่เบอร์39ครับ ติดนะครับเจ้ากันได้บอลโอ้19 SG Academy แย่งบอลกลับขึ้นมาได้ของกลางห้องเครื่องของ SG Academy ส่งบอลมาด้านซ้ายแต่ไม่ผ่านติดจัสตินล็อกไปได้หลุดและบอลออกไป4 SG Academy ทุ่มให้เบอร์3ครับสั้นๆ4กลับไปที่ผู้รักษาประตูเลยผู้รักษาประตูกลับมาที่14 14โดนบีบแล้วครับกลับไปที่เบอร์3เล่นกันแคบๆนะครับ และโอ้โหเลี้ยงฟาวไปได้และส่งบอลยาวมาติดโมเดลครับโมเดลดักบอลได้และยังช้านะครับออกบอลไปที่เบส บอลออกข้างไปนะครับ บอลทุ่มของ SG Academy 19 เสร็จกันอยู่ด้านหลังนะครับ ยังเอาบอลมาไม่ได้ครับบอลทาเป็นบอลของ SG Academy ส่งมาที่ผู้รักษาประตูเลยครับ รักษาประตูออกบอลมาสวยมากครับมาที่เบอร์3ครับล็อกยกข้ามไปนะครับ และยกเลยไปที่ข้างหน้านะครับจับบอลไม่ค่อยดีครับแต่บอลกระดอนกลับมาเป็นใจนะครับ ส่งบอลมา19ครับงัดบอลกันอยู่กับ ตรงนั้นนะครับ แล้วก็โมเดลเคลียร์ไปเลยทีเดียว SG Academy ปล่อยให้เพื่อนทุ่มนะครับ เพื่อนทุ่มมาตรงกลางครับ39บอลไว้สวยครับ และบอลอยู่ตรงนั้น โมเดลเคลียร์บอลลอยๆยังไม่ออกนะออกไปแล้ว19 SG Academy ทุ่มให้เบอร์14นะครับ ล็อกกลับเข้ามาเบอร์14ครับคืนผู้รักษาประตูไปเลย จัสตินเข้าไปกดดัน บอลกลับไปที่เบอร์14นะครับกลับไป19 19กลับมา14 4มองเพื่อนนะครับเลี้ยงเขากลางมาเลยครับตัดเขากลางและจ่ายมาที่เบอร์19 9 SG Academy ไปแล้วครับไปแล้วครับ แล้วมองเพื่อนยังไม่มีใครนะครับไม่รู้จะจ่ายใครครับยังดึงผ่านไปได้นิดนึงนะครับผ่านไปได้2คนหลุดไปแล้วครับ3คน โอ้บอลไปถึงเจ้ากล้องเลยทีเดียว ครับบอลอยู่ที่ไททันนะครับออกบอลมาที่จัสติน จัสตินไม่ผ่านนะครับ จัสตินยังงัดบอลและ เป็นบอลทุ่มของ SG Academy SG Academy ทุ่มไปตรงกลางให้เบอร์19ครับ เบอร์19ยังไปได้นะครับ3คน3คนเอาไม่อยู่ครับหลุดแล้ว4คนนะครับไปแล้ว อึ๊บตรงเข้ากลางติดไททันนะครับไททันกลับมาที่เจ้ากันนะครับ กันออกไปด้านซ้ายเข้าจะเบสไม่ผ่านนะครับ19ตัดไว้ได้และ เจ้ากันนะครับเข้าไปแก้ตัวได้สำเร็จนะครับเป็นบอลทุ่มของ SG Academy SG Academy เซตบอลกันสั้นๆนะครับกลับไปที่เซนเตอร์ เบอร์14ครับล็อกเข้าขวา19กลับไป14ครับ ยังหาบอลไม่เจอเลยนะครับออนิวยังไม่โดนบอลเลยครับตอนนี้ วิ่งเข้าไป สกัดได้นิดนึงครับหมายเบอร์19ตัดบอลไปได้สวยครับหลุดแล้วครับ และเบียดกันบอลปล่อยบอลออกหลังไปเลยนะครับ โมเดล มองและยกข้ามมานะครับจะให้จัสตินโอ้เบอร์14 SG Academy เก็บได้เบอร์19 double touch หลุดมา และบอลยังไม่ออกนะครับบอลยังไม่ออกนะครับ กลับมาที่เบอร์19ครับสวยและยิงด้วยซ้ายเจ้ากองปัดไว้ได้ บอลยังไม่พ้นอันตรายเบอร์19ล็อกเข้าขวาดึงกลับเข้าซ้ายและยิงอีกรอบนึงโอ้โหเจ้ากองก็ยังปัดไว้ได้ครับมุมนั้นบอลยังไม่พ้นอันตรายส่งกลับไปที่เบอร์14และทำท่าเหมือนจะยิงแต่ไม่ยิงจะล็อกเข้าขวายังไปต่อได้ยังไปต่อได้เข้าซ้ายครับยาว บอลอยู่ที่ไททันไททันออกบอลเร็วๆมาครับไม่มีใครเลยครับ19 SG Academy เก็บบอลไว้ได้ปล่อยให้เบอร์3เล่นนะครับส่งไป19เป็นการเซตบอลกันเหมือนเดิมครับ19 SG Academy ออกไปทางขวา ผ่านไม่ได้ครับติดเจ้ากันเจ้ากันดึงหนึ่งที่ ส่งไปโมเดลโมเดลออกมาที่จัสตินจัสตินคืนไปที่ไททันการเปลี่ยนตัวนิดนึงครับ SG Academy และ ฟุตบอล อยู่ที่เบอร์37ครับลงมาได้บอลเลยส่งไปตรงกลางโล่งแล้วครับเบอร์3เบอร์3ดึงไปทางขวาและยิง บอลออกหลังไปนะครับ เอาละครับ โมเดลจะออกบอล โมเดลยกบอลมาที่ออนิวครับได้บอลแล้ว ออนิวได้บอลเป็นครั้งแรกออนิวยึกและช้าไปนิดนึงครับออกบอลติดเบอร์14 SG Academy ได้บอลแล้วครับ56จะไปดึงกลับมาให้เบอร์19นะครับคืนมาเบอร์14 14ติดแล้วครับออนิวเข้าไปปั๊มมาได้ และบอลคุกคิกกันอยู่ตรงนั้น กรรมการยังไม่เป่านะครับ37ได้บอลส่งมาที่39ออกไปทางขวา16 56ล็อกโอ้โหคล่องมาครับโอ้โหล็อกไป 1-2และติดเจ้าเบสครับเจ้าเบสกลับมาแก้ตัวได้บอลออกข้างไป เป็นบอลทุ่มนะครับ เจ้าเบส ทุ่มโลยๆมาครับ56สกัดออกไป เจ้าเบสทุ่มอีกรอบนึงนะครับ ทุ่มมาให้เจ้ากันเจ้ากันเก็บบอลลงไม่ค่อยดีครับ และ คุกคิกกันอยู่ตรงนั้นครับ SG Academy ปล่อยบอลออกไป และเอาบอลคืนมาได้ครับ SG Academy เบอร์14ออกบอลมาที่37ตรงกลาง ยังเลี้ยงไปต่อนะครับและยาวเสร็จโมเดลแทงบอลออกมาให้ออนิวออนิวโดนกระแทกนิดนึงครับ เอานะครับ
เดี๋ยวอ่านมา เออ นั่งนี้แหละ
ฟาวนะครับเป็นฟรีคิกระยะอันตรายเหมือนเดิมนะครับที่เดิมจุดเดิม จุดเกิดเหตุ เอาละครับส่งไดมอนด์ลงไปนะครับเอาไททันออกมา <laughs> ยิงไก่โดยโมเดลแหลบอลออกไปเลยนะครับไม่ดีเท่าไหร่ ประตู SG Academy ปล่อยเบอร์14เล่นนะครับเปลี่ยนประตูนะครับเปลี่ยนผู้รักษาประตูส่งเบอร์11ลงไป พอเล่นบอลกันสั้นๆครับที่เบอร์3และข้ามฟากไปเลยครับไปที่เบอร์19ครับออกมาที่39เบอร์19คืนกลับหลังไปที่19ครับกลับไปที่เบอร์4 37ไหลหลุดแล้วครับเบอร์3เห็นเพื่อนแล้วยังไม่ให้ฟาวครับ ฟาวครับ
อันมาแล้วเห็นปะ แม่มาปะ เลิกเสร็จแล้วกลับบ้านเลยแล้วเหรอ
ก็มีผู้เล่นบาดเจ็บนิดนึงนะครับ ลุกขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ รับน้ำวิเศษเข้าไปครับ ลุกขึ้นมายิงต่อได้นะครับรับน้ำวิเศษไปแล้ว ครับจะยิงเองด้วยนะครับ ระยะอันตรายครับกำแพง2คนเท่านั้นและมองและยิงครับสวยมากครับโอ้เรียบร้อย1-0ครับเบอร์3 SG Academy ยิงสวยมากครับ ได้น้ำวิเศษเข้าไปนะครับ ครูจ้อย เอาครับบอลเริ่มแล้ว กลับไป SG Academy นะครับไปที่เซนเตอร์เลยนะครับออกมาทางซ้ายเบอร์3กลับ มาที่เบอร์14ครับล็อกไม่ผ่านนะครับติดโมเดล เป็นบอลทุ่มของ SG Academy ลุยเบอร์3เบอร์3ล็อกเข้าขวาไปตรงกลาง และ37ไปที่เบอร์19ทางขวา19เข้ากลางมาเบอร์3สวยครับเบอร์3ล็อกไปแล้วและจ่ายเพื่อนหลุดแล้ว39หลุดอีกแล้วเจ้ากล้องออกมาสกัดบอลไว้ได้บอลกลับมาที่เบอร์3เหมือนเดิม บอลหลุดออกมาเป็นของวันทานะครับกลับมาที่ซีมอนซีมอนแต่บอลไม่ดีไปที่เจ้าเบส เบสเอาบอลไปดึงกลับมานะครับส่งให้เจ้ากัน เสียบอลครับเสียบอลครับโดนแย่งจากเท้าเลย บอล SG Academy เอาโมเดลแย่งมาได้โมเดลส่งไปซีมอนซีมอนช้านะครับโดนแย่งไป 14 SG Academy ส่งคืนหลังไปเลยครับ ไปที่เบอร์ 19 ครับ 19 จะส่งให้ 37 ครับโดนดักไว้โมเดลได้บอลและยิงสวนกันไป บอลค่อยๆไหล ยังไม่ออกนะครับเบอร์ 3 ยกบอลข้ามมา SG Academy มาด้านซ้ายครับจะเข้าตรงกลางและจะยกนะครับไม่ค่อยดีนะครับลื่นก่อน โมเดลออกมาที่เจ้ากันนะครับเจ้ากันดึงครับ และออกบอลให้เจ้าเบสครับหลุดไปทางซ้ายจะเข้ากลางติดนะครับ 23 ติดเจ้ากันนะครับเจ้ากันยิงเลยติดนะครับเจ้าเบสคืนมาที่โมเดล โมเดลคืนมาที่เจ้าเบสครับมุมแคบเสียบอลนะครับ ไปได้ครับ SG โอ้โหหวดขึ้นมาเลยทีเดียวครับถึงผู้รักษาประตูเซฟบอลเป็นครั้งแรกนะครับ ออกบอลไปทางขวาที่เบอร์ 19 เข้ามาที่ 37 37คืน 19 19 มาที่ 14 ครับ 14 เห็นเบอร์ 3 ออกบอลมาที่เบอร์ 3 ครับโอ้โหลื่นอีกแล้วครับลื่น2รอบแล้ว ลื่น2รอบแล้วนะครับ บอลอยู่ที่จัสตินครับจัสตินจะทุ่มเข้าไป วันทามาริอาทุ่มไปให้ซีมอนแต่ไม่ผ่านนะครับ บอลเป็นลูกมงกันอยู่นะครับยังเอาบอลลงไม่ได้ปั๊มบอลกัน เบอร์ 3 นะครับ SG Academy ทุ่มไปตรงกลาง กัปตันทีมอ๋อ ครับ SG Academy 14 ยกบอล และ ยังไม่ออกนะครับโมเดลไปเก็บบอลไว้ มองเพื่อนและยังไม่ออกนะครับตรงมุมธงเตะอัดออกไปเลยครับเอาเป็นลูกทุ่มครับ ทุ่มยาวๆมาให้จัสตินจัสตินเอาบอลลง จะแตะลอดขาไม่ผ่านนะครับ 14 SG Academy โอ้โห double touch ไปนะครับไปตรงกลาง และจะหลบเจ้าเบสปั๊มบอลกันตรงกลางนะครับออนิว สกัดบอลออกมานะครับจัสตินได้บอลแล้วจัสตินโยนมาติดเบอร์ 3 นะครับเบอร์ 3 นี่ยิงดีมากเลยนะครับฟรีคิกเมื่อสักครู่ กลับไปที่ 37 ครับ SG Academy ล็อกเข้าขวาแล้วก็ไปซ้ายนะครับหลุดเดียวแล้ว 27 โอ้โหเจ้ากองเซฟไว้ได้เบอร์ 3 อีกแล้วครับเข้าซ้ายยิงกลับเข้าไป 27 ได้บอลยังคุกคิกอยู่หน้าประตูดึงกลับเข้าไปและยิงด้วยซ้ายเจ้ากองเซฟไว้ได้โอ้โหเจ้ากองเก็บบอลไว้ได้ครับ defense เต็มร้อย เอาละครับบอลตกมาครับ ไม่ถึงครับ ซีมอนครับซีมอนหรือเจ้าไดมอนด์เนี่ยครับเอาไปไล่บอลนะครับกดดันกองหลังนะครับ แต่ก็ยังเล่นมาได้นะครับ SG Academy 37 ดึงเข้ากลางมองเห็นเพื่อนแล้วเบอร์ 3 ทำช่องแหละออกบอลมาไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับบอลออกข้างไป SG Academy สีแดงครับสีแดงทุ่มครับทุ่มเร็วทันทีครับเบอร์27โมเดลงัดบอลออกมาจัดตินเก็บบอลไม่ได้ออกบอลไม่ดีครับ27 SG Academy จะไปนะครับไม่ผ่านเบอร์3ได้บอลอีกแล้วนะครับ เบอร์3ล็อกเข้าขวาแล้วก็ล็อกเข้าไปตรงกลางบอลฉลับนิดนึงครับซีมอนได้บอลตัดบอลมา14ได้บอลครับ ออกไปทางด้านขวากลับมา14ครับเอายาวครับซีมอนปั๊มบอลและออกบอลให้เจ้าเบสครับแต่เจ้าเบสไม่รู้กัน SG Academy ปล่อยบอลออกไปเลยทีเดียวแล้วก็ส่งมาที่37ครับ19 14ครับเซนเตอร์ออกมาที่เบอร์3ครับลงเลยครับ13ยกบอลไปสวยมากครับหลุดเดียว แล้วจับบอล first touch และยิงไม่ผ่านนะครับ SG Academy ออกบอลเร็วมาติดนิดนึงครับ ออกบอลไปที่เบอร์19ครับทางขวาและไปที่ปีกแล้วครับทางขวาเราเข้ากลางไม่ผ่านครับติดโมเดล อย่าง1-0อยู่นะครับคนที่เข้ามาดูตอนนี้37
ตอนนี้กำลังมากระแสกำลังมาแรงหมูหยอง
ขัดเข้ามาตรงกลางไม่มีใครครับ SG Academy ตามมาเก็บไม่ทันนะครับ
ใช่แต่ขยะมะพร้าวอ่อนนิ้ว ใช่มะพร้าวอ่อน
เอาละครับทุ่มโดยออนิวทุ่มมาติด <laughs>
มึงมีแฮมมาละมึงซื้อแฮมมาดิ
จะตินเข้าไปเอาเป็นบอลทุ่มนะครับ เอาเป็น SG Academy ได้นะครับ SG Academy จะทุ่มเข้ามาครับ ทุ่มยาวๆเลยเข้ามาให้เบอร์19ครับพลิกไปทางขวาแล้วก็ล็อกเข้ามาทางซ้าย56ปล่อยบอลข้ามเจ้าเบสจะไปไม่ผ่านครับ และยังคุกคิกกันอยู่ตรงนั้นนะครับ ขวาและหลุดมาแล้วเบอร์27กับตัวยิง บอลกระดอนออกไปนะครับเจ้าเบสไปเอาบอลกลับขึ้นมากลับมาที่โมเดลชิ่งและบอลออกข้างไป หมดเวลาการแข่งขันสำหรับ quarter นี้ครับเป็น SG Academy เอาชนะวันทามารีอาไปได้1-0นะครับจากลูกฟรีคิกอันสุดสวยของเบอร์3นะครับ SG Academy โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวดู รุ่นต่อไปนะครับ